ให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ
พัดเหรอ ที่นี่ยุ่งแล้วว่ะศิริรัตน์ยังมาไม่ถึงเลย นี่แกว่าไงนะ แก้วกล้าถูกยิงตาย ศิริรัตน์ก็ถูกยิงตายที่เกิดเหตุด้วย
ตอนฉันมาถึงเนี่ยก็เจอศพของสองคนนี้แล้ว พอแจ้งท้องที่ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุกับสอบปากคำ คนแถวนี้ให้การว่าที่นี่เป็นรังรักของสองคนนี้ ตั้งแต่ก่อนเกิดคดียิงคุณอภิมุข พอตรวจค้นทั้งตึกเนี่ย ก็เจอไอ้นี่ สงสัยคนยิงเนี่ย ท่าทางจะรีบร้อนหนี หรือไม่ก็อาจจะมีการแย่งปืนกัน
ปืนใครอะคะ มีทะเบียนไหมคะ
เจ้าของปืนคือ นายอภิวัตร
แต่ถ้ามันเป็นแค่ทะเบียนปืนเราก็ยังจับนายอภิวัตไม่ได้นะครับ คือถ้าไม่มีพยานเห็นตอนที่เขาโดนยิงอ่ะเราก็ต้องเอาปืนเนี่ยไปตรวจลายนิ้วมือไปดูว่ามันใช่ของเขาหรือเปล่าครับ
งั้นนายเอาไปตรวจลายนิ้วมือให้ฉัน รู้ผลแล้วรีบโทรมาบอกด้วย
ครับ เรารีบไปกันดีกว่า ก่อนคนร้ายจะลงมืออีก ทางด้วยครับ
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยเจ็บนะปล่อย ฉันไม่ได้ฆ่าใครฉันไม่ได้ยิงมันสองคน ปล่อยบอกให้ปล่อย ฉันไม่ได้ทำนะฉันจะฟ้องว่าพวกแกจับแพะ
แล้วปืนของคุณไปตกอยู่ที่เกิดเหตุได้ยังไง
ฉันไม่รู้
แล้วชั่วโมงก่อนหน้านี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ฉันออกไปทำธุระข้างนอกแล้วก็เพิ่งจะกลับเข้ามา
ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยนะ คุณไม่อยู่บ้าน ไม่มีพยาน แต่ว่าปืนของคุณเนี่ยไปตกอยู่ที่เกิดเหตุที่มีการยิงกันตายถึงสองศพ
ปืนเนี่ยฉันไม่ได้แตะต้องมันนานแล้วนะ มันเก็บอยู่ในลิ้นชัก
แตะหรือไม่แตะเดี๋ยวก็รู้เองล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบลายนิ้วมือบนปืนอยู่ ว่ามันเป็นลายนิ้วมือของใคร
ผู้กองพัดคะ ลายนิ้วมือที่ปืน ตรงกับลายนิ้วมือของคุณอภิวัตค่ะ
ลายนิ้วมือคุณ
ไอ้พวกโง่ ก็ปืนมันเป็นของฉันรอยนิ้วมือมันก็อยู่บนปืนของฉันแหงอยู่แล้ว
เอาตัวไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ไอ้นี่อยู่กับที่ สั่งใจมือเลย
ไป ไป
ไม่ต้องเลย ไม่ใช่
ฉันไม่ได้ยิงใครนะ ฉันไม่รู้จักไอ้แก้วกล้าด้วย
เดี๋ยวนี้
แกจะปฏิเสธไงก็ได้ เพราะแกไม่เคยยอมรับความจริงอะไรเลย แต่คดีนี้จะถูกพิสูจน์โดยหลักฐานและพยานทั้งหมด
ไอ้พวกบ้าฉันจะยิงศิริรัตน์ทำไม
ก็เพราะว่าศิริรัตน์ก็เป็นเมียเก็บของคุณแต่ว่าศิริรัตน์กำลังมีแก้วกล้าอยู่ด้วย มันก็ทั้งเรื่องชู้สาวทั้งเรื่องหึงหวงรวมถึงเรื่องที่แก้วกล้ากำลังเปิดเผยว่าใครคือฆาตกร
ไม่ว่าจะแรงจูงใจข้อไหน ทั้งหมดในคดีนี้ เราจะพิสูจน์ด้วยหลักฐานและพยานที่ได้รับการยืนยันว่าจะไม่มีการลงโทษฆาตกรผิดตัว เอาไป
ไอ้ ไอ้ผู้หญิงไอ้ศิริรัตน์เนี่ยมันจะมีผัวสักกี่คนก็เรื่องของมัน กูไม่สนกูไม่เคยเสียดายมันไอ้แก้วกล้ากูก็ไม่เคยรู้จักปล่อยกูไม่ได้ทำกูไม่ได้ยิงใคร
ยอมรับผิดสักทีอภิวัตร คนเลว ไม่มีวันหนีกรรมชั่วที่ตัวเองก่อไว้ได้
กูไม่ได้ทำไอ้พัดมึงใส่ร้ายกู ไอ้พัดมึงต้องตายกูจะฆ่ามึง ตัวไหม ไป
ถึงใครจะโกรธแค้นอาฆาตผมแค่ไหน ผมก็ไม่สนใจ เพราะผมกำลังทำหน้าที่ยึดหลักความจริง เพื่อให้คดีนี้จบลงอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด
เยี่ยมที่สุดเลยค่ะผู้กอง
ไม่จริง ต้องไม่ใช่คุณวัด คุณวัดฆ่าใครไม่ได้
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
คุณสิริรัตน์อาจจะเป็นคนฆ่าคุณอภิมุข ถึงได้พยายามตกลงกับแก้วกล้าไม่ให้พูดความจริง คุณอภิวัตที่ระแคะระคายเรื่องสิริรัตน์กับแก้วกล้าอยู่ก่อนแล้วก็เลยตามไป ก่อนที่ผมจะไปถึง
ถ้างั้น ผมจะของดการปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการสอบสวนนะครับ เพราะว่าผู้ต้องสงสัยอย่างคุณอภิวัฒน์เนี่ยอาจจะหลบหนีหรือไม่ก็ข่มขู่พยาน
คุณวัด ต้องติดคุก งามหน้าไหมล่ะ ครอบครัวแก เกลียดที่สุด
เอ่อ คุณเพชรจะนั่งก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ฉันรับได้ แต่ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะความพยาบาทของผู้หญิง
เฮ้ย ในที่สุดคดีปริศนาก็คือฆาตกรรมอำพรางที่เริ่มต้นแล้วก็จบลงเพราะราคะตัณหาของผู้หญิงกับผู้ชาย
เหลือไว้แต่ความสูญเสีย
อืม คนที่โง่มองไม่เห็นว่าตัวเองเนี่ยกำลังโดนหลอกหรือว่าโดนเอาเปรียบ มันก็อ่อนแอเกินไปนะ มันก็ไม่สมควรที่จะมีลมหายใจต่อบนโลกใบนี้หรอก นี่ยายเกล้า อย่าให้ความรักความหลงมาตบตาเราได้รู้ไหม
ไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เอามือวางไว้บนหัว แล้วลุกขึ้นมาช้าๆไม่อย่างนั้นเนี่ย สมองกระจุยแน่
ใจคอจะฆ่าฉันให้ตายเลยเหรอคะผู้กอง ยานอนหลับ ทำให้สองคนนั้นไม่รู้ว่าชีวิตกำลังจะตกลงขุมนรก
โชคดีที่วันนี้ศิริรัตน์มาเจอแก้วกล้า ทุกอย่าง มันก็ยิ่งสมเหตุสมผล
เหนื่อยไหมคะ ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อเพชร
ไม่ครับ คุณต่างหาก ที่เสี่ยงที่สุด
ขอบคุณมากนะคะ ที่คุณทำทุกอย่างเพื่อคนรักของคุณ
อาจเป็นเพียงการเวลา
ชีวิตฉัน แล้วก็ความรักของฉัน
ที่ต่างไ
ฉันต้องการความเหมาะสม
ถ้างั้นเราก็ต่างกัน
ป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ
สนุกสุดทางมัน Sonic So You
Chevrolet. Find new roads.
กิจกรรมน้องแพท เจอปัจจัยก่อสิว สิวอุดตันกลับมาซ้ำๆ ซีรั่มที่ให้ผลเร็ว ตรวจสิวด้วยเครื่องจากยูซริน พบว่ามีสารเสริมการผลัดผิวบาง พบสิ่งอุดตันก่อตัวที่ผิว ต้องยูซริน Dermo Purifier Serum ด้วย Natural Acid ช่วยลดสิ่งอุดตันที่จะก่อตัวเป็นสิว ไม่ทำให้ผิวบางไวต่อการเกิดสิว
มั่นใจว่าไกลสิวค่ะ
ตรวจปัญหาสิวก่อนก่อตัวที่เคาน์เตอร์ยูซริน ซีรั่มจากยูซริน